ครับ สวัสดีครับ อยู่กับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิม เหรอ นี่ก็จะให้เหลาน้อยขึ้นขับ งด ขับรถดิ <laughs> เออ เก่าเลย บอลลิงโต เออ ขึ้นขับเลย FC เขาอยากเห็นเอ็งขับ นี่นะครับ ก็ให้เหลาน้อยขึ้นขับนะครับ นี่ก็กลับมาที่เดิมนะครับ นี่ก็ทีมงานของตาติ๋นนะครับ SK04 นะครับ ก็ลอกอีก พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ น่าจะหมด ฟ้าครึ้มๆ ครับ เหมือนฝนจะตกครับวันนี้ ดูครับท้องฟ้า มาดูว่าใครมานี่ โทรมาหาผมเมื่อกี้เหรอ บอกว่ามากินเหล้า มากินเหล้า เออ เสี่ยเต้มาแล้ว โอ้ เหลาน้อยจัดหนัก เฮ้ย ตลุ่ม โอ้ เออ ทีมงานเสี่ยเต้ก็ทำงานอยู่ฝั่งโน้นนะครับ วันนี้แวะมาเล่นนะครับ เจ้ายักษ์มาแล้ว ทีมงานเสี่ยเต้ เฮ้ย เอ้ย มาแล้วครับ วันนี้น้องอยู่แถวบ้านครับ แวะมาเล่นนะ เสี่ยเต้ครับ ตรุมครับนัดเอบรอนะโอ้ย กระนัง กระนังข้างหลังสระตรงเนี้ยสระใหญ่ฝั่งเนี้ย ตรงสระใหญ่ตรงนะ มาดูลีลาเหล่าน้อยนะฮะ แล้ว เสียบอยครับ เจ้ามะนาว
เอาหนูไหมคะ
ฮะ
หนูพันหา
หนูอะไร
เอาหนูไหมคะพันหา
มีหนูด้วยบอกในรถอ่ะ
เอาหนูไหมคะ
ไหนหนู
ไม่มีหนูหรอกครับมีแต่หนูสองตัวพันหา
<laughs> ยับจะน้ำ ฝนตกนะเมื่อกี้
ตกแหละ
2 เมตร
มันเห็นพี่วุฒิมามันวิ่งหนีเลยเหรอ
<laughs>
คนกลัวรับซิ่งดินด่วนเหรอ
กลัว
รับซิ่งดินด่วนมาคนตกเลยเหรอ
<laughs> กลัวดินด่วนนะ
ฮะ โอ้ยพี่ไอ้ยักษ์มันแรง
วันนี้น่าจะได้20แล้วนะ
ไง
ได้นะ
ไม่ได้
ความนี่
เจ้าเอง
แต่ว่าไวมันอยู่นู่นเลย
ฮะ
วิ่งไวอยู่นู่น
โอ้เหยียบจนคันเร่งนี่ถ้ามันทะลุลงข้างล่างได้มันทะลุแล้ว
<laughs>
มันไกลขนาดเนี้ย
ไอ้นั่น วนอะไรเนี่ย
ขึ้นไปไก่ยักษ์เลย ขึ้นไปไก่ยักษ์เลยยักษ์ไปยักษ์ไปตามสาว
สาวอยู่ไหน สวยไหม เต้ได้กี่เที่ยว <laughs> ได้กี่เที่ยว <laughs> เนี่ยครับ โอ้ เหล่าน้อยครับจัดหนัก โอ้คุณครุบ วางยาตัวเองด้วยนี่ นี่ครับ เหล่าน้อยจับเจ้าวาเลนไทน์นะครับ จับครั้งแรกนะครับตักดินขึ้นรถดำนี่ โอ้ ครั้งแรกเลยเนาะ ครั้งแรกของเรา ยัง ฝีมือไม่ธรรมดานะครับเหลาน้อย จับคันไหนก็คันนั้นนะครับ <laughs> เองวิ่งได้วะกี่เที่ยววันหนึ่ง
90บ้าง100บ้าง
พูดได้เยอะหน่อย อยู่นี่ได้80เอง
ไม่เยอะยังไงรถต้อง8
8 คันเหรอ
วันนี้10
วันนี้แหละได้100ใช่ไหม วันนี้น่าจะ
ได้ 100ทุกวันมีเมื่อวานไม่ได้100วันเดียว
เอ้ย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  อย่าเชื่อพี่วุฒิยังไม่เต็มเลย
นี่แบบน้อง
เลย เต็มแล้วครับ สุดจัดฝีมือเหล่าน้อยเนี่ยไม่ธรรมดาครับ เหล่าน้อย120เออ ฮะ น้องเอ็งไปซื้อมาตรงนี้เองไง เอ็งไปขับรถไปยัง
น้องไอ้ตัวมัน
เออเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ ซื้ออะไร
แล้วแต่มึงชูจังเถอะเอ้ย ปราเวียแต่มาดู
ไป
แคทได้คำทนแคทได้
เออ เสียเต้ขึ้นแล้ว
ลอง ทำเป็น
เหล่าน้อยลงมาเสียเต้ขึ้นแล้วครับ ไปเดี๋ยวพาไปซื้อของ เต้ขับไหวอยู่ จะพาเหล่าน้อยออกไปซื้อ พี่วุฒิกินเบียร์ไหม พี่วุฒิ กินเบียร์ไหม กินเบียร์ไหม กิน
ก็ได้บอม ตังพี่ ทีเดียว
เราไปไหนนี่ ฮะ
พี่ชูไปไหนไปนั่น
อีกนี้งานเหรอ โน อันนี้ปวนโทโม นะครับเดี๋ยวจะพาเหลาน้อยออกไปข้างนอกครับจบกับเหลาน้อยแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ